ลี่ยนกันนะครับท่านผู้ชม ปลาไหลเนี่ยคงจะเป็นสายพันธุ์ที่มีสีเหลืองอร่ามเยอะอะเพราะว่าเจอบ่อยเลย
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปเจอที่สุรินทร์นะฮะ
ล่าสุด ค่ะ
เหลืองอร่ามแล้วมีวงน้ำตาลตามตัวอีกต่างหาก คล้ายๆงูใช่ไหม
เป็นบ้านของคุณบัวเนียมกิ่งแก้วบ้านเลขที่ 210/1 หมู่ที่ 8 บ้านตาพรามตำบลเทพรักษานะคะคุณบัวเนียมเนี่ยเป็นเจ้าของขังปลาไหลตัวนี้เอาไว้ในกะละมังโอ้โหชาวบ้านแห่ไปดูเยอะแยะเลยคือสีมันจะออกเหลืองๆส้มๆแล้วก็จะมีวงสีดำตามลำตัวเนี่ยตัวใหญ่ค่ะความยาว
อู้ตัวใหญ่อ่ะอุ้ย
60 เซนหนักประมาณสักเกือบ1 กิโลนะคะชาวบ้านสามารถจับได้ลูบได้นะคะมันลักษณะเหมือนมันเชื่อง หลายหลายคนเชื่อว่าเป็นปลาไหลทองคำคือเป็นปลาไหลศักดิ์สิทธิ์จะให้สิริมงคลกับครอบครัวคนที่ได้ครอบครอง
ผมว่ามันสายพันธุ์หรอมั้ง หรือไม่ก็แตกเรา
<laughs> คุณจีดาภาบอกว่าเมื่อวันที่ 5 กันยายนนี่นะคะจ้างรถแบ็คโฮมาขุดสระเก่าในสวนกลางหมู่บ้านเพื่อที่จะลอกสระระหว่างขุดอยู่พบเจ้าปลาไหลตัวนี้ตอนแรกคิดว่างูปรากฏดูใกล้ๆอ้าวปลาไหลนี่นาชาวบ้านที่ทราบข่าวว่าสีมันแปลกตาแบบนี้ก็มาดูกันเยอะ
แต่มันสวยนะ สีมันสวยนะ
และเห็นว่าวันที่จับ
ครีบก็สวย
ใช่วันที่จับได้เนี่ยคุณพ่อของคุณจิดาภาเนี่ยนะคะซึ่งเป็นคุณตาอีกทีนึงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วคุณพ่อบอกฝันถึงคุณตา คุณตาเนี่ยบอกว่าปลาไหลสีทองตัวนี้เป็นปลาไหลที่เลี้ยงเอาไว้เอง มาบอกในฝันของคุณพ่ออีกที
คงคิด เห็นแล้วก็ฝันน่ะ นะฮะ อ้าวไหนๆก็ไหนๆนะฮะนครศรีธรรมราชยุทธนาแต่งวงส่งเรื่องอะไรมาล่ะเนี่ย
ค่ะ
จิ้งจกสีแดง
ใช่
บนหิ้งพระบ้านผู้ใหญ่บ้านที่พระพรหม
ชาวบ้านเขาเรียกจิ้งจกนปชเพราะว่ามันเป็นสีแดงนี่ล่ะคุณผู้ชมคุณสัญญาแป้นดวงนะคะผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านก็คือหมู่
เอา
11 ตำบลช้างไว้อำเภอพระพรหมเนี่ยค่ะก็ที่บ้านของคุณสัญญานี่ชาวบ้านคึกคักเลยไปมุงดูกันนะคะตัวมันขนาดเกือบเท่านิ้วชี้ทุกอย่างเหมือนกับจิ้งจกทั่วๆไปจะผิดแผกแตกต่างก็อยู่ตรงที่ว่าสีมันเป็นสีแดงสดทั้งตัวค่ะจะมีสีเทาก็เล็กน้อยเท่านั้นบริเวณหัวระหว่างตาสองข้างกับตรงปลายจมูกเท่านั้นเองแล้วในท้องมันมีไข่สีขาวๆอยู่2ฟองด้วยนะคะลักษณะเนี่ยชาวบ้านเขาบอกมันเชื่องจังเลยคือมันไม่ตกใจเลยเวลามีใครไปแตะตัวมันมันก็จะหยุดอยู่นิ่งๆแล้วก็ยอมให้แตะตัวแต่โดยดีเนี่ยนะคะคนเฒ่าคนแก่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่า2หาง3หางเนี่ยเคยเห็นนะแต่จิ้งจกสีแดงๆแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยทีนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าจิ้งจกมันสามารถจะปรับเปลี่ยนสีมันตามพื้นผิวที่มันไปเกาะได้ใช่ไหมคะก็เลยลองจับเจ้าตัวนี้ไปเกาะกับพื้นที่เป็นสีขาวๆดูว่ามันจะเปลี่ยนสีไหมปรากฏว่ามันก็ยังมีสีแดงสดเหมือนเดิม เขาก็เลยว่าตัวมันต้องเป็นสีแบบนี้แน่ๆมันไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันปรับสภาพหรือว่าเปลี่ยนสีตามพื้นที่ที่มันไปเกาะนะคะ และเห็นคุณสุภาพรรักนิ่มภรรยาของคุณสัญญาที่เป็นเจ้าของเจ้าจิ้งจกตัวนี้เนี่ยค่ะบอกว่า มีญาติที่เป็นหมอไสยศาสตร์ตอนที่คุณสุภาพรเนี่ยเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านหมอไสยศาสตร์คนนี้บอกว่าไม่ได้มาคนเดียวนะมีของดีจากบ้านสามีตามมาคุ้มครองด้วย พอกลับมาบ้านกำลังทำครัวอยู่ก็เจอเจ้าจิ้งจกสีแดงสดตัวนี้เนี่ยแหละค่ะไต่ลงมาจากหลังคาแล้วก็ไปอยู่หลังหิ้งพระก็เลยจับมานะคะแล้วก็มาใส่ตู้กระจกไว้
ช่วงหน้ากลับมาครับไปดูอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมเรารอสถานการณ์ล่าสุดจากท่านผู้ชมด้วยที่แจ้งเข้ามาจากจุดต่างๆครู่เดียวครับ
ค่ะ
นอนตาหลับแล้วจากนี้ไม่มีอะไรติดค้างฟ้าสว่างเปิดทางให้เห็นฟังฝัน เคยแพ้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานมานาน
ชื่ออะไรอ่ะ บุญมาเหรอ
ก็แค่เมื่อวาน
บุญมารอดมาได้ไงป้า
วันวานที่มันผ่านเลย
พาไป ถึงขนาดต้องพาหมาไป
เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดิมสักกี่ครั้งหัวใจยัง ฝ่าฟันไม่ยอมอยู่เฉย ไม่หวังไม่รอ ราชรถเข้ามาเกย เพราะรู้ไม่เคย สมหวังด้วยการนั่งรอ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี
ถ้าวันนี้นะป้าดูแล้วเป็นไงฮะ
มันในวิถีของคนกล้า
น่ากลัวไหมกลัวไหม
ก็มันปีที่แล้วก็แบบหนุนหนุนหนุนสูงอันนี้ปีนี้ก็ยังไม่ได้หนุน
วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา
แล้วเรากลัวไหมครับเนี่ย
ก็กลัวสิ
ให้สาใจ
เรื่องเล่าเช้านี้ 7:34 น.นะฮะเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมเห็นคราบน้ำไหม
ค่ะ
อยู่ใต้หลังคานิดเดียว
อืม
นะฮะวันนี้แห้งแล้วแต่ว่าสิ่งที่เตรียมกันตอนนี้คือเครื่องสูบน้ำ และดูเหมือนสภาพชุมชนที่เราไปเมื่อ1 ปีก่อนหน้านี้ จะทรุดโทรม
ค่ะ
หนักทีเดียวเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะคุยกันเนี่ยเรามีเสื้อแจ็คเก็ตผู้ใหญ่เรื่องเล่าเช้านี้ให้ท่านผู้ชม5ท่านนะครับก็แสดงความเห็นตามปกติแจ้งข่าวบอกกล่าว วงเล็บว่าสุขหรรษา
ค่ะ
มีเสื้อแจ็คเก็ตผู้ใหญ่รอบนี้5ตัวนะฮะจนถึง 8:05 น.ง่ายๆอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ และเราก็มาพูดกันถึงเหตุการณ์ 14 กันยาปีที่แล้วเนี่ยปากน้ำโพยังไม่แตกในแง่ตัวเขตเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะฮะเขตเศรษฐกิจยังเอาอยู่
ใช่จำ
แต่น้ำในแม่น้ำสูงมาก อันนี้เนี่ยเราไปลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปดูในจุดที่พนังของชุมชนที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งทิศใต้ มันแตก นั่นก็คือวัดเขาจอมคีรีนาคพรตชุมชนเดชาพัฒนาและชุมชนเทวดาสร้าง อยู่ที่ตำบลนครสวรรค์ออกเนี่ยนะฮะ800 หลังคาเรือนพนังแตกตอนตี 3
มันเซาะใต้ดินไงถ้าจำได้
คล้ายๆสุโขทัยแต่อันนี้คงไม่ใช่พนังใหญ่อย่างสุโขทัยเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตี 3คนหนีตายกันโกลาหลคงจะจำได้
และที่จำได้คือเขาจะมีชาวบ้านที่เป็นเวรยามอะค่ะแล้วก็ตะโกนบอกกันอะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
แล้วภาพเนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะช่วงที่เราเข้าไปเนี่ยคือกลับเข้าไปขนของ
ใช่ค่ะ
นะเสียหายหนักหนาสาหัสอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะเพราะว่าเกิดขึ้นตอนตี 3ที่พนังมันแตกน้ำจากเจ้าพระยาเข้าโจมตีชนิดระดับความสูงเนี่ยบางจุด3 เมตรนะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมนี่คือชั้น2นะฮะ
ค่ะ
แล้วดูอันนี้หลังคาเลยเห็นไหม
นี่
แล้วนี่ที่ไปเอาคอมพิวเตอร์ขนขึ้นมาอยู่ห้องใต้หลังคาแล้วตอนนี้ก็ไปเอาคอมพิวเตอร์ออกมาไงจำได้ใช่ไหม
ใช่เขาทำร้านคอมพิวเตอร์จำได้แล้วตัวเองก็ถูกกระเบื้องบาดที่ขามีแผลเต็มเลย
นั่นไงฮะ นี่แหละฮะท่านผู้ชมและนี่คือเอาหมาไปอึ
ใช่
มันอยู่ในหลังคาบนหลังคามันไม่ยอมอึ
แล้วพอเวลาไปถึงที่แห้งถึงฝั่งปุ๊บเนี่ยนะคะมันอึเสร็จมันก็รีบกระโดดขึ้นเรือด้วยจำได้เพราะว่ามันกลัวว่ามันจะถูกทิ้ง
นั่นไง นี่คือ1 ปีก่อนครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ที่นี่ชาวบ้านทั้ง3ชุมชนก็ยังไม่ลืม แล้วก็ยังหวาดผวาอยู่เนี่ยน้องไบร์ท
ยังไม่ลืมนะคะแล้วก็ร่องรอยเนี่ยมันยังปรากฏชัดทั้งเรื่องของคราบน้ำทั้งเรื่องของความเสียหายต่างๆค่ะคุณป้าคนหนึ่ง
นี่ฮะ ปีที่แล้วเนี่ยท่วมถึงชั้น2เลยนะฮะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะคะ คุณป้าคนหนึ่งชื่อคุณป้าทองพูนนะคะเป็นชาวชุมชนวัดเขาจอมคีรีนาคพรตเนี่ยค่ะชี้ให้ดูเลยจุดที่มันเสียหายนี่มันเคยพังตรงนี้นะมันเซาะแบบนี้แล้วก็ร่องรอยน้ำท่วมที่สูงถึง3 เมตรเนี่ยชี้ให้ดูตอนนี้บ้านเรือนหลายหลัง
นี่ฮะดูคราบน้ำฮะ
สูงถึงชั้น2ค่ะคุณผู้ชมบ้านเรือนหลายหลังผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าถูกปล่อยทิ้งร้างนะคะเพราะว่ามันคล้ายๆกับมันเสียหายเกินกว่าจะเยียวยา คุณป้าเล่าให้นักข่าวเราฟังบอกว่าสาเหตุที่น้ำไหลท่วมเนี่ยอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะว่ามันกัดเซาะตามด้านล่างของแนวเขื่อนที่ทางเทศบาลทำเอาไว้นะคะเกิดเป็นโพรงเขื่อนก็เลยพังตอนนั้นมันตี 3กว่าทุกคนก็กำลังหลับกันอยู่ข้าวของนี่เก็บไม่ทันเลย
อีกคนหนึ่งนะฮะจากชุมชนวัดเขาจอมคีรีนาคพรตคุณส้มลิ้มเลืองพิสาร
บอกว่าน้ำเข้ามาตอนตี 3ไหลมาเร็วไหลมาแรงไม่มีเวลาตั้งตัว2 ชั่วโมงเท่านั้นเองถึงชั้น2ของบ้านแล้วนะคะ ครั้งนั้นเนี่ยยังไม่มีการป้องกันที่ดีแล้วก็แน่นหนาพอมันก็เลยเกิดเหตุขึ้นปีนี้ก็ยังไม่ค่อยจะไว้วางใจสถานการณ์กันเท่าไหร่ยอมรับว่ากลัวเหมือนกัน
ก็น่ากลัวแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ อ่ะ พยายามจะนำเสนอเป็นบทเรียน1 ปีมหาอุทกภัย นะครับขณะที่ปีนี้ปี55ยังไม่ได้มีมหาอุทกภัยอะไรที่นครสวรรค์นะฮะ แต่ว่าขณะนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าสุโขทัยเริ่มคลี่คลาย และภายในวันพรุ่งนี้น่าจะจบนะฮะการสูบน้ำออกจากพื้นที่สุโขทัยธานี หลังจากที่เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปแล้วนะฮะว่าเช้ามืด ก็อุดรอยรั่วได้ เมื่อวานนี้ก็คือการเอาถุงทรายขนาดเล็กเข้าไปอุดรอยที่น้ำซึมมาตามกล่องหิน นะฮะ
ไปอุดตามช่องนะคะ
แล้วก็สูบน้ำออกอย่างเต็มพิกัดเลยล่ะ ภายใน2วันก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็จะเห็นซากความเสียหายอย่างแน่นอนนี่เริ่มเห็นแล้วท่านผู้ชมฮะ
บ้านเรือนผู้คน
จุดที่เริ่มแห้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน6ชุมชนเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานียังคงได้รับผลกระทบอย่างหนัก นะฮะคือชุมชนพอเข้ามาพอน้ำทะลักเข้ามาได้ชุมชนมันต่ำไง เพราะฉะนั้นหนักมาก ยังต้องรอการเยียวยา ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ นี่ฮะเราเห็นภาพของสุโขทัยก็อย่างที่ผมบอกไปว่าน้ำมันไปไหนต่อมันก็ไปพิษณุโลก พิษณุโลกเนี่ยนะฮะผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลกบอกนะครับว่าขณะนี้แม่น้ำยมในจังหวัดแพร่และสุโขทัยลดระดับลง แน่นอนจู่ๆมันลดระดับลงเพราะอะไรก็มันไหลลงมาข้างล่าง ก็ทำให้น้ำที่กำลังมาพิษณุโลก มาท่วมแล้วนะฮะเนื้อที่ประมาณ 22,500 ไร่ ในเขตที่เป็นทุ่งนาซึ่งเก็บเกี่ยวแล้วอันนี้ผู้อำนวยการชลประทานว่าอย่างนั้น ในเขตหลายตำบลของอำเภอพรหมพิรามแล้วก็อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบางระกำบางระกำก็อย่างเช่นท่านางงามกับตะแบกงาม นะฮะ น้ำเหนือจากสุโขทัยปัญหาใหญ่อีกข้อหนึ่งก็คือว่ามันพัดเอาสวะกับเศษไม้มาชนสะพานจนขาด ในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลท่าช้างอำเภอพรหมพิราม นี่ฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยทหารต้องเอากำลังเข้าไปซ่อมสะพานให้เนี่ยน้องไบร์ทฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสะพานเนี่ยขาดลงไปเลยนะคะ2จุดด้วยกันค่ะ
ขาด 2จุดเลยนะฮะ อันนี้น้ำที่มาจากสุโขทัยนี่แหละนี่ขนาดก้อนใหญ่ยังไม่ถึงนะ
แล้ว2หมู่บ้านก็ถูกน้ำล้อมรอบเลยนะคะเมื่อวานทหารกองพลพัฒนาที่3ค่ายบรมไตรโลกนาถกองทัพภาคที่3ค่ะเอาเรือท้องแบนไปช่วยชาวบ้านนะคะแล้วก็ช่วยกันซ่อมบริเวณสะพานด้วยที่ขาดออกเนี่ยค่ะเนื่องจากกระแสน้ำที่มาเร็วและบางทีท่อนไม้ท่อนสูงต่างๆมันซัดเข้าไปที่สะพานด้วยนะคะ
นี่ฮะ ขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกนะฮะว่ามันทะลักเข้าไปในหลายหมู่บ้านทีเดียวสำหรับพิษณุโลก แล้วหลายหมู่บ้านก็ติดเกาะอยู่ นะฮะ ส่วนที่ชุมแสงสงครามหมู่2ของอำเภอบางระกำชุมแสงสงครามที่เป็นตำบลนะฮะ ชาวบ้านก็เริ่มลงมือขุดหลุมทำเพิงพักชั่วคราวเนี่ยน้องไบร์ท บริเวณริมถนนในหมู่บ้านซึ่งคาดว่าจะน้ำท่วมไม่ถึง ก็เตรียมที่อพยพแล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วก็เก็บสิ่งของและเครื่องมือทำการเกษตรเอาไว้เนี่ยนะฮะเพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำยมมันเพิ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะกำลังรับน้ำก้อนใหญ่จากสุโขทัย ซึ่ง คาดว่าจะมาถึงและเข้าท่วมเต็มพื้นที่ในวันสองวันนี้เนี่ยแหละน้องไบรท์
ใช่
ทางด้านของชาวบ้านชุมแสงสงครามคนหนึ่งคุณชาวพรหมสุโขเนี่ยว่ายังไง
บอกปีที่ผ่านมาแม่น้ำยมเนี่ยสูงมากแล้วก็หนักสักประมาณ6เดือนกว่าปีนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยจะมามากหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องเตรียมการเอาไว้ก่อนนะคะตอนนี้น้ำเนี่ยในบ้านของคุณเชาเนี่ยเข้าไปถึงใต้ถุนบ้านแล้วถ้าทำเพิงพักสำเร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทยอยขนสิ่งของมาไว้ที่เพิงก่อนนะคะ
พิษณุโลกประกาศแล้ว6อำเภอเป็นเขตภัยพิบัติแล้วครับน้องไบร์ทฮะ
ประกอบด้วยอำเภอเมืองอำเภอพรหมพิรามอำเภอบางระกำอำเภอชาติตระการอำเภอนครไทยแล้วก็อำเภอวังทองค่ะนอกเหนือจาก6อำเภอนี้ยังเตรียมประกาศเพิ่มอีก1อำเภอคืออำเภอบางกระทุ่มด้วยนะคะ
บางกระทุ่มนี่ปลูกกล้วยเยอะใช่ไหม
ใช่
กล้วยบางกระทุ่มอ่ะกล้วยไข่อ่ะ
คือมันมีน้ำจากคลองชมพูล้นตลิ่งแล้วไปท่วมบ้านเรือนค่ะ
นี่ฮะ และต่อจากพิษณุโลกลงมาท่านผู้ชมฮะนี่คือเส้นทางย้อนอดีตเลย พิจิตรครับ พิจิตรนะฮะ
ที่อำเภอสามงามจะไปก่อนเลยนะคะ
สามงามอย่างที่บอกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะว่าพอพิษณุโลกตอนนี้หัวน้ำก็เริ่มไปถึงสามงาม ชาวบ้านหมู่11ตำบลสามงามเริ่มได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ และสิ่งที่ชาวบ้านที่สามงามเขาทำแล้วก็คือขึ้นไปจองที่พักริมถนนแล้วฮะจองริมถนนเอาไว้ทำเพิงแล้ว
ใช่เขาก็เหมือนปีที่แล้วอะมาอยู่กันตามถนนเนี่ยค่ะแล้วก็พากันขนข้าวขนของมีค่าหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนถนนบ้างแล้วบางส่วนนะคะคือชาวบ้านเขาบอกว่า
ท่วมแน่ไง
2-3 เดือนนี้แน่นอนนอกจากสร้างที่พักก็ยังต้องเตรียมเรือด้วย
นี่ฮะ คือฝั่งของแม่น้ำยมเนี่ยนะครับมันก็จะมาในแนวสามงามทางนี้เนี่ยนะฮะ โพประทับช้างทางโซนซีกถ้าเรามองเข้าหาแผนที่อยู่ซ้ายมือ นะถ้าฝั่งขวามือก็จะเป็นแนวแม่น้ำน่านซึ่งใหญ่กว่าแต่ว่าแม่น้ำยมนี่แหละที่จะวิกฤตเพราะลำน้ำขนาดเล็กแล้วก็เป็นน้ำจากสุโขทัยจากจังหวัดแพร่ลงมา อ่ะ ส่วนอุตรดิตถ์นะฮะ อุตรดิตถ์เมื่อวานนี้ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอพิชัย เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับก็เกิดน้ำท่วมขัง แล้วก็ปรากฏว่าลมพัดเสาต้นไม้หักโค่นเสาไฟฟ้า8ต้น นี่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด
ไฟดับ
ก็คงพอเห็นภาพกันนะฮะอันนี้คือทางตอนต้นน้ำพอเสร็จจากพิจิตรก็นครสวรรค์แหละ มันก็นิดเดียว นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูกันต่อไปเนี่ย ถ้าไปดูนครสวรรค์เนี่ยนะครับ สถานการณ์ซึ่งเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ไปดูด้วยเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
ค่ะก็ไปลงพื้นที่นายกไปตรงสถานีสำรวจอุทกวิทยา C2 ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็มีผู้ว่ามีประชาชนไปให้การต้อนรับค่ะก็ทางผู้ว่าเนี่ยพูดถึงเขื่อนกั้นน้ำของเทศบาลนครสวรรค์เนี่ยค่ะบอกว่าดำเนินการแล้วประมาณสัก 90% ส่วนที่ยังสร้างไม่เสร็จตั้งแต่สะพานเดชาติวงศ์ไปจนถึงตลาดเทศบาลเนี่ยสั่งการให้ทางเทศบาลใช้ดินถมให้สูงเท่ากับปีที่แล้ว
ครับ
ภาพรวมสถานการณ์น้ำในจังหวัดขณะนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวไม่น่ามีปัญหากลัวแต่หลังจากเดือนกันยาย